ค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนทุกคนวันนี้ก็กลับมาเจอกันกับออยอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ เราก็จะมาเปิดถุงกันอีกแล้วนะคะ ก็เป็นการแบบว่าเปิดถุงนิดๆหน่อยๆนะคะ เป็นของที่แบบว่าเล็กน้อยมากในเดือนนี้นะคะ ที่ออยได้ช้อปปิ้งมานะ ก็เป็นเอาเป็นว่าเรามาเปิดถุงคุยกันแบบว่าให้หายคิดถึงกันดีกว่าเนาะ เพราะว่าอ้อยก็ไม่มีของเยอะนั่นเองนะโอเค เกริ่นมาซะยาวเหยียดแล้วนะคะ เราก็มาเริ่มกันที่ของตัวแรกเลยนะคะ ก็อันนี้นะคะตะเดนนี่ก็คือแบบว่าดอกไม้เทียมนั่นเองนะ ก็เป็นแบบนี้ ก็คือต้นไม้เทียมที่เขาใส่ไว้กับ ในตู้ปลาหรือว่าอะไรอย่างนี้นะ แต่ว่าอันเนี้ยอ้อยซื้อมาเนี่ยเพื่อว่าจะมาแต่งห้องน้ำนะคะ จะมาทำเป็นจัดสวนแบบเล็กๆน่ารักน่ารักอะไรอย่างนี้นะ เวลาเข้าห้องน้ำเนี่ยอ้อยชอบให้มีแบบว่ามีต้นไม้อะไรอย่างนี้ แต่พอดีว่าในห้องน้ำที่บ้านเนี่ยมันมันไม่มีหน้าต่างอะไรอย่างนี้นะ ก็เลยนี่แหละได้เป็นดอกไม้เล็กๆอย่างนี้มานะคะ ไปตั้งไว้หน้ากระจกอะไรอย่างนี้เนาะ ก็โอเคตัวนี้ผ่านไปนะคะ แล้วก็อันต่อไปนะคะ อันนี้ก็มาเข้าถึงเรื่องเครื่องสำอางกันดีกว่าเนาะ อันนี้เครื่องสำอางเนี่ยน้อยจริงๆ อันนี้น้อยมากนะ ก็ตัวแรกนะคะ อันนี้เป็นแป้งฝุ่นนะคะของ Essence นะ ก็เป็นตัวนี้เลยนะคะ เป็นแป้งฝุ่น แบบ เอ่อไม่มีสีแบบนี้นะคะ แป้ง Translucent นะคะ เบอร์ศูนย์หนึ่งนะ อันนี้เขาทำออกมาเป็นแป้งฝุ่นแบบนี้แล้วนะคะ เมื่อก่อนเนี่ยมันจะเป็นเอ่อ แป้งฝุ่นอัดแข็งเนื้อขาวๆใช่ไหม แต่ว่าอันนี้เนี่ยพอมันเป็นแป้งที่เป็นแบบว่ายังไม่ได้อัดเลยนะ ก็เป็นแป้งฝุ่นธรรมดานี่เองนะคะ เป็น Essence Stay All Day นะคะ Translucent Fixing Powder ตัวนี้นั่นเองนะ ก็สำหรับคนหน้ามันเนี่ยแป้งตัวนี้ถือว่าแบบว่าเฮ้ยใช้ดีมากเลยนะ เพราะว่าอ้อยลองใช้แล้วนะ ก่อนจะมาเอามาใช้พูดให้ฟังกันในคลิปนี้นะคะ โอเคนะ ส่วนตัวต่อไปตัวนี้เนี่ย ชอบมากเลยตั้งแต่ซื้อมานะคะ ตั้งแต่ได้มานะ คือแบบปลื้มนางมากนะคะ ก็คือ Catrice Cosmetic High Glow เอ่อ Mineral Highlight Highlighter Powder นะคะ ก็เป็นแบบนี้ ซึ่งแบบโอ้ยไฮไลท์แบบสวยมากอันนี้นะคะ เป็นเอ่อของ Drugstore ที่แบบ คือปลื้มปิ่มนางมาก เพราะว่ามันให้เอฟเฟกต์ให้แสงที่แบบเป็นธรรมชาติสวยนะคะ พอแบบเราปัดลงไปบนหน้าเนี่ยแบบว่าเฮ้ยมันไม่ได้แบบว่าโดดฉูดฉาดออกมาแบบว่าโดดแบบไฮไลท์ไฮไลท์เป็นไฮไลท์เลยอะแต่อันนี้มันทำให้เหมือนแบบว่าหน้าของเราเนี่ยมันนวลแล้วก็มันมีแสงที่เป็นธรรมชาติดูสุขภาพดีอะไรอย่างนี้นะ อ้อยก็เลยชอบมากเลยนะคะ ตัวนี้ packaging อาจจะก๊อกแก๊กนิดนึงนะ แต่ว่าเราไม่ได้อะไรกับ packaging มากมายนะ เพราะว่ามันก็สมราคามันนะคะ ก็เป็นของที่ในร้าน drugstore ธรรมดาเรานะ ก็ใช้ดีเหมือนกันนะคะของ Catrice นะ ตัวต่อไปนะคะ อันนี้เป็น brush นะคะ brush soap นะคะ ก็เป็นสบู่ล้างเครื่องสำอางนั่นเองนะคะ ของแบรนด์ Barbara Hoffman นะคะ ก็เป็น เอ่อเป็นเหมือนแบบ makeup artist ที่ดังอยู่พอสมควรเลยนะคะในโซนเยอรมันโซนอะไรแบบนี้นะซึ่งข้างในเนี่ยก็ จะ เป็นสบู่ธรรมดาแบบนี้เลยนะคะก็อันนี้ก็อ้อยเอามาลองล้างเครื่องเอ่อล้างแปรงล้างฟองน้ำดูนะก็เฮ้ยมันล้างดีอยู่นะมันแบบไม่ต้องถูเยอะแล้วก็มันให้เอ่อ แบบกลิ่นที่สะอาดสะอาดนะอ้อยก็เลยชอบนะคะแต่ว่าเวลาล้างเนี่ยก็ควรจะใส่ถุงมือด้วยเพราะว่ามันทำให้มือแห้งนิดนึงนะแต่ว่าเอ่อตัวนี้ก็ถือว่าใช้ดีเหมือนกันนะคะและก็อันต่อไปนะคะอันนี้เป็นอาหารเสริมนะคะซึ่งอันนี้เนี่ยอ้อยได้ดูตามใครสักคนหนึ่งก็ไม่รู้ดูหลายคนมากเลยจนจนไม่รู้ว่าดูใครบ้างนะคะอันนี้ก็เป็นอาหารเสริมนะคะเป็นน้ำนมผึ้งนะคะอันนี้นะเพราะว่าเอ่อดูจากใครก็ไม่รู้แหละแล้วก็ไปหาดูใน เอ่อ Google นะคะว่าเออประโยชน์ของน้ำนมผึ้งเนี่ยมันเป็นยังไงมันดีอะไรยังไงอะไรอย่างนี้นะก็เลยเอามาลองกินดูนะคะเป็นยี่ห้อของ Royal Jelly นะคะมีอยู่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบแคปซูลนะคะห้าร้อยมิลลิกรัมนะคะตัวนี้นะเพราะว่าเขาบอกว่ามันช่วยให้ระบบย่อยอาหารเนี่ยดีนะคะบำรุงผมบำรุงผิวอะไรอย่างนี้นะอ้อยก็เลยเอามาลองกินดูนะคะแต่ว่าเพิ่งจะกินได้แค่วันสองวันเองนะคะก็เลยยังไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะแต่ถ้าดีก็จะเห็นใน favorite ของเดือนอะไรอย่างนี้นะคะที่เป็นอาหารเสริมนะก็ตัวนี้รอดูต่อไปนะคะว่าเออเวลากินหมดแล้วมันจะเป็นยังไงนะ โอเคนะคะแล้วก็อันต่อไปนะคะอันนี้เป็นของที่แบบกระจุกกระจิกมากเลย <laughs> นะคะก็อ้อยเนี่ยเป็นคนที่ขี้หนาวนะแล้วก็นอนชอบนอนแต่ว่า เออเป็นคนกลัวการนอนคนเดียวเออเป็นคนแบบ ต้องมีอะไรอยู่ข้างๆอะไรอย่างนี้นะคะก็เลยตะเรนี่เลยจ้านะคะคือคุณสามีเนี่ยเขาไม่ค่อยได้อยู่บ้านอะไรอย่างนี้นะเราก็เลยเป็นคนขี้หนาวด้วยนะคะแล้วก็เลยได้ตัวนี้มานะคะอันนี้เป็นกระเป๋าน้ำร้อนนั่นเองนะคะแต่ว่าอันนี้เนี่ยไม่ได้เอามาใส่ในน้ำร้อนนะก็คือเอาเข้าเครื่องไมโครเวฟนะคะแล้วก็อุ่นแล้วมันก็จะร้อนนะคะแล้วเราก็เอามากอดอุ่นๆแบบนี้นะคะซึ่งมันก็น่ารักดีนะอันนี้ได้มาเอ่อสิบยูโรนะคะในราคาสิบยูโรนะคะแล้วก็เวลามันนี้มันมีกลิ่นด้วยนะเป็นกลิ่นเอ่อลาเวนเดอร์นะคะเวลาที่มันร้อนออกมาเนี่ยมันจะมีกลิ่นหอมๆสมุนไพรอะไรอย่างนี้พอเวลาแบบอ้อยเนี่ยเป็นคนนอนไม่ค่อยหลับนะก็ถ้าได้กลิ่นสมุนไพรอะไรอย่างนี้ก็จะทำให้หลับสบายนะคะก็เลยได้ตัวนี้มาซึ่งมันก็น่ารักดีเหมือนกันเจ้ <laughs> นะแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะอีกอันนึง อันนี้ก็เป็นถุงน้ำร้อนอีกเหมือนกันนะคะซึ่งเขาออกมาในช่วงวันวาเลนไทน์นะแต่พอดีว่าเราไม่ได้อะไรกับวันวาเลนไทน์เท่าไหร่แต่ว่าตอนนี้ก็คือแบบมันหนาวมากก็เลยต้องการความอบอุ่นให้กับร่างกายนะแล้วก็เวลาเอ่อเป็นวันนั้นนั้นของเดือนวันดีๆของเดือนอะไรอย่างนี้เราชอบจะปวดท้องมากอะไรอย่างนี้นะคะถุงน้ำร้อนก็เลยจำเป็นก็เลย double มาอีกถุงนึงนะคะอันนี้ก็เป็นถุงน้ำร้อนอีกเหมือนกันอันนี้เนี่ยก็คือไว้ใส่กับน้ำร้อนโดยปกตินะแต่ว่าเป็นรูปหัวใจเพราะว่ามันเป็นคอลเลกชันที่เขาออกมาช่วงวันวาเลนไทน์นะคะสำหรับวันนี้ก็ สวยกุ๊กกิ๊กนะคะ มีความแบบหวานมากในวันวาเลนไทน์อะไรอย่างนี้นะ <laughs> ซึ่งมันก็เหมาะมากถ้าเราอยู่คนเดียวแล้วเราก็หนาวเราต้องกอดอุ่นๆอะไรอย่างนี้จะได้หลับสบายนะคะ ก็เลยได้มาอีกอันนึงนะคะ และถุงต่อไปนะคะ อันนี้ เป็นต้องขอบคุณเพื่อนสาวมากนะคะ เพราะว่าเพื่อนไปเที่ยวเมืองไทยมานะคะ แล้วก็ยังมีน้ำจิตน้ำใจคิดถึงเพื่อนอะไรอย่างนี้นะคะ นางก็เลย ได้ซื้อของขวัญมาซึ่งมันอยู่ในถุงนี้นะคะ เอามาฝากนะ อันนึงเอามาฝากคุณสามีนะคะ แล้วก็อันนึงเอามาฝากอ้อยนะ อันแรกนะคะ อันนี้เป็นหมวกนะคะ หมวกแก๊ปแบบนี้นะ ซึ่งเพื่อนซื้อมาฝากคุณสามีนะคะตเรนะมันก็มีความแบบว่าเฮ้ยสวยดีนะ แล้วก็เอ่อมาจากร้านอะไรก็ไม่รู้ พิงซี่หรืออะไรประมาณนี้นะคะ ก็ข้างหน้ามันเขียนว่าอะไร walk the fuck up เออ walk หรืออะไรเนี่ย มันเขียน เออ wake the fuck up อะไรอย่างนี้นะคะ ก็เขาเอามาให้เพื่อนเอ่อให้คุณสามีนะ แต่เราเนี่ยจะเป็นคนใส่เอง <laughs> น่าเห็นไหมก็เข้าอยู่นะเออนะ แล้วก็อันสุดท้ายเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นของฝากอ้อยอีกเหมือนกันนะคะ ก็คือเทรน อันนี้ก็เป็นที่ติดมือถือแบบเอ่อของโปเกมอนนั่นเองนะ อันนี้นางซื้อมาให้อ้อยเป็นแหวนมือถือนะคะ ก็ไว้ติดสำหรับใส่ข้างหลังมือถือที่เวลาเราตั้งเราวางอะไรอย่างนี้เราจะดู ยูทูบ YouTube แล้วก็ติดตัวนี้แล้วก็วางได้เลยซึ่งก็ต้องขอบคุณนางมากๆเลยที่ยังแบบว่าคิดถึงเราอะไรอย่างนี้ก็เลยแบบเฮ้ยน่าดีใจนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้แกะเลยเอามารอเปิดถุงก่อนนะคะ ก็วันนี้ไม่มีอะไรมากมายนะคะ ก็มาเปิดถุงเล็กๆน้อยๆแค่นี้นะคะ เป็นการแบบว่าให้หายคิดถึงกันนะคะ เพราะว่าอ้อยก็หายไปนานนะ เพราะว่าอ้อยไปได้รับการผ่าตัดใบหูมาเนาะก็อย่างที่เล่าให้ฟังนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็เอ่อหายดีเรียบร้อยแล้วนะคะ โอเค วันนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆมากๆเลยนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เป็นกำลังใจแล้วก็ติดตามอ้อยตลอดมานะคะ แล้วก็พบกับอ้อยได้ใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามดูนะคะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย